มาแล้ว ขณะนี้ ชาลีฟเป็นตัวนำหัวดำเป็นตัวที่สองผ่านเงินเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นนิรันดร์อัศดร ที่โค้งไปสามชาลีฟยังเป็นตัวนำชาลีฟเป็นตัวนำพาเงินเป็นตัวที่สองหัวดำเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นนิรันดร์อัศดร ที่โค้งไปที่บอกทางตรงชาลีฟยังเป็นตัวนำบัตเตอร์ฟลายเป็นตัวที่สอง ชาลีฟเป็นตัวนำบัตเตอร์ฟลายเป็นตัวที่สองหัวดำเป็นตัวที่สาม ชาลีเป็นตัวนำในระยะห่างบัตเตอร์ฟลายเป็นตัวที่สองหัวดำเป็นตัวที่สาม หมายเลข2ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 6.71 วินาที บัตเตอร์ฟลายหมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 8.97 วินาที หัวดำหมายเลข1ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 9.40 วินาที ชาลีฟหมายเลข2ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 6.71 วินาที บัตเตอร์ฟลายหมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 8.97 วินาที หัวดำหมายเลข1ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 9.40 วินาทีครับ